ปุ๋ยเอเชียอีเกิล ตราสิงห์เหยียบจักรวาล เราคือผู้ผลิตปุ๋ยนำเข้าแม่ปุ๋ยจากแหล่งผลิตที่มีคุณภาพ พร้อมให้บริการทั้งนำเข้าและส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน วันนี้ขอนำเสนอ ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ดสิบสี่ สูตรนี้ควรใช้ช่วงเริ่มปลูกและช่วงบำรุงต้น บำรุงให้ออกดอกเยอะ ซึ่งช่วยการเจริญเติบโตทำให้ลำต้นแข็งแรง แตกยอดไว บำรุงใบทำให้ใบเขียวเร็ว เขียวทนนาน ช่วยทำให้ระบบรากดูดซึมสารอาหารได้ดี เพิ่มสมรรถนะในการออกดอกและไม่ร่วงหล่นง่าย เพิ่มการบำรุงผลผลิตได้ดี เพิ่มรสชาติ เพิ่มแป้ง เพิ่มน้ำหนัก สำหรับพืชเช่น ข้าว ข้าวโพด อ้อย และพืชผักอื่น ๆ อีกหลายชนิด การเพิ่มผลผลิตสำหรับพืชที่ไม่ได้แนะนำข้างต้น ควรเพิ่มธาตุอาหารโพแทสเซียม สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ทักแชทหรือโทร ศูนย์ แปด สอง สาม เก้า สาม เก้า เก้า สอง เก้า ขอบคุณครับ